จังหวัดหนองคายแถลงข่าวและรวมน้ำใจสู่กาชาด หน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำสิ่งของมาร่วมบริจาคให้สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายในงานวันรวมน้ำใจสู่กาชาดประจำปี 2565 เพื่อนำไปใช้เป็นรางวัลให้กับร้านมัจฉากาชาดที่จะมีขึ้นในงานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี 195 ปีเมืองหนองคายและงานกาชาดพุทธศักราช 2565 ซึ่งการจัดงานก็มีการปรับและตัดกิจกรรมหลายกิจกรรมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายหลังเดิมได้มีการจัดงานวันรวมน้ำใจสู่กาชาดประจำปี 2565 โดยได้เปิดรับบริจาคเงินและสิ่งของเครื่องใช้จากหน่วยงานราชการภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนทั่วไปเพื่อใช้เป็นของรางวัลภายในร้านมัจฉากาชาดงานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี 195 ปีเมืองหนองคายและงานกาชาดพุทธศักราช 2565 ที่จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 5-13 มีนาคม 2565 ซึ่งตลอดทั้งวันมีหน่วยงานนำสิ่งของเครื่องใช้เครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องใช้ไฟฟ้ารถจักรยานรถจักรยานยนต์มามอบให้จำนวนมากมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนางวารุณีไพศาลธนวัฒน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายพร้อมคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายเป็นผู้รับมอบ ก่อนที่จะมีการรับสิ่งของในงานวันรวมน้ำใจสู่กาชาดประจำปี 2565 จังหวัดหนองคายและองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายก็ได้ร่วมกันแถลงข่าว การจัดงานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี 195 ปีเมืองหนองคายและงานกาชาดพุทธศักราช 2565 โดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนายแพทย์ปิยเดชวลีพิทักษ์เดชรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคายนายกระแสตระกูลพรพงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายพลตำรวจตรีพุทธิพงษ์มุสิกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายนายวัชโรนวทาตรีรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายและนางสาววิภาดารัตนโรจนาประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายเป็นผู้ร่วมแถลงข่าว สำหรับการจัดงานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี 195 ปีเมืองหนองคายและงานกาชาดพุทธศักราช 2565 เนื่องจากอยู่ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงได้มีการปรับรูปแบบในการจัดงานหลายอย่าง เช่น จะไม่มีการแสดงแสงเสียงสงครามปราบฮ่อแต่จะใช้การเปิดวิดีทัศน์การแสดงแสงเสียงสงครามปราบฮ่อของปีก่อนหน้านี้ผ่านจอ LED ขนาดใหญ่แทน โดยเปิดทุกวันตลอดการจัดงาน ไม่จัดการแข่งขันกีฬา และไม่มีการแสดงคอนเสิร์ต เป็นต้น ส่วนถนนอาหารนั้นก็จะมีการปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเข้มงวด เช่น ผู้ประกอบการจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็ม มีการตรวจ ATK เป็นระยะระยะ และผู้ที่เข้าไปรับประทานอาหารก็จะต้องผ่านการตรวจคัดกรองของเจ้าหน้าที่เป็นต้น ในส่วนของร้านมัจฉากาชาดที่ดำเนินการโดยสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายนั้น ถือเป็นหนึ่งในหลายกิจกรรม ในงานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี 195 ปีเมืองหนองคาย และงานกาชาดพุทธศักราช 2565 ซึ่งในแต่ละปีที่มีการออกร้านมัจฉากาชาดจะมีประชาชนเข้าร่วมสนุกในกิจกรรมมัจฉากาชาดร่วมจับรางวัลมัจฉากาชาดอย่างล้นหลาม นับว่าเป็นการช่วยเหลือและคืนความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา สำหรับผู้ที่ต้องการบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ หรือเงินสดที่จะใช้เป็นของรางวัลร้านมัจฉากาชาดสามารถบริจาคได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน